สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พามานำเสนอผักชนิดหนึ่ง เป็นผักอยู่ในสวน อยู่ในป่าเนาะพี่น้อง ผักลืมผัวจ้าพี่น้องนี่ เบิ่ง งามคัก แม่ Nid ไปถอนมาให้เบิ่ง นี่ ผักลืมผัวจ้ะ กินกับป่นกับแจ่วพี่น้องนี่ เขาจะมีดอกสีขาว นี่ ดอกสีขาวนี่ เดี๋ยวแม่ Nid ซิมให้เบิ่งเด้อ นี่ รสชาติจะออกมันๆ ขมนิดนึง ถ้าคนมักขมนี่ ผักชนิดนี้ รสชาติคล้ายๆ ผักอันนั้นแหม ผักอีหยังวะ จำบ่ได้ ผักอัน ผักอีหยัง จะออกมันๆ เป็นมันๆ คือถั่ว แล้วก็ออกมันๆ รสชาติมันๆ ขมๆ นิดนึงนะพี่น้อง นี่ นี่ ต้น นี่แม่ Nid ไปถอนมานี่ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกัน หลายคักหลายแน่ อยู่ข้างหลังนี่ อยู่สวนจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง แม่นเมิดนี่ เขียวๆ นี่ นี่ ส่วนมากเขาจะเกิดตามอัน ถ้าดินอุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง นี่ นี่ ถอนแล้วถอนอีก นี่ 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 ถอนแล้วถอนอีก เขาก็ขึ้นมาคือเก่า เพราะว่าดินดี ดินอุดมสมบูรณ์ เขาชอบ เขาชอบอยู่กับดิน ดินที่มันอุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้อง นี่ เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว เดี๋ยวแม่ Nid สิถอนให้เบิ่ง นี่ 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 แสดงว่าดินอยู่นี่ ดินดี นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ ส่ำนี่ก็พอกินแล้ว นี่ เห็นบ่ บ่ต้องไปหาเก็บไกลบ้าน นี่ อยู่นี่ นี่แฮ่งต้นใหญ่พี่น้อง ถอน นี่ นี่ ออกขม ขมขมมันมัน ขมนิดนึง มันมัน ขมขมมันมัน รสชาติโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮามีผักเยอะแยะนี่เบิ่งแหน่ พี่สาวแม่ Nid ปลูกถิ่มไว้ ถ้าเฮามีผักอันหลายปานนี้ มันก็บ่ต้องกินก็ได้ <laughs> บ่มีก็บ่ต้องถวิลหา นี่ เดี๋ยวสิเอาไปกินกับป่น นี่ นี่ ต้นใหญ่ๆ อวบๆ ทั้งนั้นนี่พี่น้อง เพิ่นบ่กินดอก <laughs> เพราะว่ามันเกิดอยู่ในแปลงผักเพิ่นเนาะนี่ นี่ นี่เห็นบ่ ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง จ้าพี่น้อง คลิปเก็บผักลืมผัว แม่ Nid ก็ขอไปแค่นี้เด้อพี่น้อง เบิ่ง ถอนบ่เท่าใดเด้อนี่ เบิ่งเป็นปุ่มเป็นงอนมานี่ จะเอาไปกินกับป่นจ้าพี่น้อง นี่ รสชาติออก เดี๋ยวซิมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ นี่ รสชาติออกจะ คือมันขมนิดนึง รสชาติออกคือถั่ว ออกถั่ว ออกขมนิดนึง คุณประโยชน์กะเพียบพร้อม ไผอยากฮู้ก็ไป Google เอาโลดเด้อพี่น้อง พิมพ์คำว่า Chick weed Chick weed กินได้จ้ะ กินได้แซ่บ กินกับป่นแซ่บ นี่ นี่ จ้ะ แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไปล้างแล้วเอาไปลวก เอ้ย เอาไปล้างแล้วไปกินกับป่นก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย